มาถึงเรื่องราวนี้คุณผู้ชมขาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขายเกิดดราม่าขึ้นในทีมเทรนเนอร์ไอซ์
ค่ะ
ครับ
คือวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยคือประเดประดังหลายปัญหามาก ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในเนี่ยสุดยอดนักขายของทีมไอซ์ก็คือน้องเฟียสเนี่ย
โอ้ นี่ ครับ
คือไม่สบายหนักมาก
โอ้
ถึงขนาดว่าจะต้องแบบออกจากเกมการแข่งขัน และไปโรงพยาบาลโดยด่วน
ครับ
ที่สำคัญเท่านี้ไม่พอ เฟียสเนี่ยจะต้องแข่งเป็นคู่เนาะ
อ่า
ค่ะ
เป็นอยู่ในทีมอยู่
จ้ะ
อ่า
ในเป็นคู่กับจีเซลนี่
นี่
อุ้ยจีเซ
น้ำตาไหล
จีเซลต้องทำภารกิจกับเฟียสแต่เฟียสไปโรงพยาบาลแล้ว
ล
อ้าว
เฟียส จีเซลก็เลยต้องไปจับคู่กับนิว
อ่า
ค่ะ
ซึ่งไม่เคยซ้อมด้วยกันมาก่อน
โอ้มันยากนะ
โอ
และเจ้อนางแม่มดใจร้ายคนนี้
นี่ นุ้ยสุจิรา
นุ้ยจ๋าไม่ต้องรอให้คนอื่นบอกเลย บอกเองเลย
ทำน้องร้องไห้
เราว่าไปคอมเมนต์อะไร
คือ มันเป็นความกดดันถามน้องเขาเลยดีกว่าไหม
อ่าอ่าอ่า
ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ทำไมร้องไห้
โอ้โถ
แล้วก็เบรกกองอีกครั้งหนึ่ง
เออ
เพื่อให้น้องกลับมา
เหรอ
โอ
โอ้
แบบค้วบคุมอารมณ์ได้
อ่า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 
อยู่กับเราตรงนี้แล้วเฟียสและจีเซลสวัสดีค่ะสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ โถ จีเซล เมื่อสักครู่ก่อนเข้าเบรก
จ้ะ
น้องเขาพูดอะไรนะคุณผู้ชม พี่นุ้ยค่ะหนูขอโทษด้วยนะคะขอโทษจ้ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเคลียร์ตรงนี้ก่อนเลยในใจ อ่ะในใจเป็นอะไรไงจ๊ะ
จริงๆ หนูกดดันค่ะ กดดันเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่เป็นประสบการณ์ใหม่มากค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าหนูกังวลว่าจะทำได้แบบไม่ดี จะทำให้แบบทุกคนผิดหวังค่ะ
อืม
อืม
แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงมาขอโทษพี่นุ้ยล่ะ
นั่นน่ะสิ
เออ
เพราะว่าหนูไม่ได้ร้องไห้เพราะคอมเมนต์ไม่ได้อยากให้พี่หนูรู้สึกผิดแบบว่ามาทำให้หนูร้องไห้ค่ะ
อ่า
เพราะมันไม่ใช่ค่ะ
อ๋
อ๋อแต่
แต่ว่าทุกคน
อ
ว่าด้วยความกดดัน
ที่ดูอ่ะทุกคนที่ดูอ่ะเขาก็คิดเหมือนกันหมดเลยเนอะเนอะออฟเนอะ
ก็
ใช่
ใช่ตรงไหน
สรุปว่าจีเซลก็บอกว่าก็ไม่เกี่ยว
เอ
ไม่
แต่
อ
เกี่ยวค่ะ
เนาะ
เพราะว่าคือจริงๆเกมการแข่งขันในวีคที่ผ่านมาเนี่ยคือต้องคู่กัน
ครับ ใช่ฮะ
ค่ะ
อืม
ถูกไหมแล้วเฟียก็คือป่วยหนัก
ใช่ ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้น
คือก่อนหน้านั้นแบบคือเหมือนผมเป็นไข้หวัด
ครับ
ก่อนหน้า1วัน
อืม
ครับ
แล้วก็ไปโรงพยาบาลเหมือนกัน
อืม
จ้ะไปแล้ว
อ๋อ
ซึ่งไปฉีดยาแล้วด้วยแล้วก็ต้อง
อ๋อ
admit แต่ว่าผมอะอยากจะมารายการคือแบบว่าฝืนตัวเองอะ
เนี่ย
ฝืน
อ่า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 
เราก็เลยแบบว่าอยากมาทำงานอะไรเงี้ยครับแต่พอมาอีกวันหนึ่งอะก็เป็นอีกโรคหนึ่ง
เขาคือนักสู้
อ๋อ
อาการมันมาขึ้นมาอีก
คือ ใช่ก็เป็นแบบว่าไวรัสลงท้องเลยทำให้แบบท้อง
อ๋อ
อ๋อ
เสียอาเจียนอะไรเงี้ยครับ
อืม
บวกกับไข้ที่เป็นเมื่อวาน
โอ
ที่ยัง
ก็เลยแบบ
้
อยู่
ที่ยังอยู่
แทรกซ้อนมาด้วยไวรัสลง
ลงท้อง
ท้อง
ใช่
อืม
อ๋อก็เลยหนักเลย
ก็เลยแบบบวกกันใช่แล้วก็จริงๆผมก็ร้องไห้นะเพราะว่าเราต้องคู่กัน
เออเออ
เออ
หมายถึงว่าในรายการอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่า
เออเออ
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
เอาจริงรู้สึก
ที่เราต้องทิ้งเพื่อนไว้คนเดียว
เราอะบิวอะเราอะบิวอะ
ผมจะร้อง คือแต่ว่าเขาทำได้ดีนะคือว่า The Show Must Go On เพราะว่ามันไม่มีเวลามาเตรียมเลยคือต้องโชว์เลยกับพี่นิวอีกคนหนึ่ง
เออ อืม อืม
ใช่ใช่คือเดิมอะซ้อมมาคู่กัน
ใช่
อืม
เพื่อที่จะโชว์พร้อมกันแต่เราป่วยไปซะก่อน
ใช่ครับ ใช่
อืม
ก็เลยต้องจีเซลก็เลยอยู่คนเดียวคราวนี้อยู่คนเดียวแล้วอย่างที่บอกว่าต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าละ
ค่ะ ค่ะ
ต้องจับคู่ใหม่แบบกระทันหัน
ค่ะ
เพราะว่ามีเวลาให้เตรียมตัวเท่าไหร่คะจีเซล
ประมาณ5 นาที
5 นาที
5
ค่ะ
5 นาที
5 นาทีต่อ
ค่ะ
โดยที่ไม่มีการซ้อมเลย
คู่ใหม่
จะเรียกว่าเตรียมยังไงเลยเนาะ5 นาทีน่ะ
เออ
ใช่
โอ้
มันก็เลยรู้สึกยังไงลูก
แทบไม่ได้ซ้อม
ตอนนั้นก็คือเครียดเลยค่ะ เพราะว่าโดยที่ว่าหนูเป็นคนที่ improvise ไม่เก่ง เป็นคนที่ใช่ค่ะแล้วยิ่งด้วยแบบภาษาแล้วคือเป็นคนที่แบบภาษาไทยคือไม่แบบเล่นมุกไม่เป็น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แข็งแรงไม่แข็งแรง
ใช่ค่ะไม่แข็งแรงก็เลยคือเครียดค่ะเครียด
อืม อ๋อ
แล้วก็สงสารพี่เพียรด้วยค่ะ
เออ
เออเนี่ยเห็นไหมยังแบ่งจิตไปสงสาร
สงสารเพื่อน
โอ
เฟียส
้
เออซึ่งมันก็เลยทำให้การทำงานของเราออกมาใน job นั้นเนี่ยสำหรับตัวพี่เองที่เป็นกรรมการนะแล้วทุกคนน่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้องมีความกังวลกังวลจนแบบกังวลจนทำให้เหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้องเขาเหมือนไม่เต็มที่
อืม อืมอืม
อันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นซีนนั้นขึ้นมา
อืม
แต่ที่พี่บอกไป พูดแรงไปหรือเปล่าจ๊ะถ้าพูดแรงไปพี่ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
ทันไหม
ไม่ทันแล้ว
อ๋อเหรอแต่ทุกอย่างมันออกมาจากใจพี่ที่พี่อยากจะแบบว่าสอน
อ่าอ่าอ่า
บอกจริงๆนะว่าคือเฟียสอะเขาไม่อยู่ตรงเขาไม่ได้มีโอกาสแข่งขันไง
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นตัวแทนเพื่อนเราก็ต้องแบบฮึบ
อืม อืม
เราต้องสู้จากเหตุการณ์นี้จริงๆจีเซลเองก็บอกว่าเอ้ยจีเซลก็ได้อะไรเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
กับภารกิจนี้
ค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็คือได้เรียนรู้ว่าแบบต้องการเป็นนักขายอะค่ะต้องแก้แบบสถานการณ์ให้เป็น
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือยังคิดคำไทยอยู่ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เป็นลูกครึ่งเนาะ
ดูออกใช่ไหมคะ
เออเป็นลูกครึ่ง
ก็เลยต้องแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เก่งมีการเตรียมพร้อม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
กับเฟียสล่ะครับ กับการที่อยู่ใน
ก็
SELLVIVOR เป็นไงบ้าง
สนุกดีครับ จริงๆเป็นประสบการณ์ใหม่ คือเราคิดว่าจริงๆแล้วงานขายมันอยู่รอบตัวเราอะ สุดท้ายแล้วเวลาสมมุติว่าเราไป pitch งานหรือว่าไปเสนองานต่างๆอะสุดท้ายเราก็ต้องขายอยู่ดี
อืม
จริง
ผมว่ามันได้ skill จากตรงนี้มาและ
อืม
อืม
ที่สำคัญคือได้เพื่อนใหม่ด้วย
อืม
อ่า
ได้แบบว่าได้รู้จักมุมมองของคนอื่นได้รู้การวิธีคิดของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
เนอะกับจีเซลเองก็เป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลูกครึ่งอะไรเอ่ย
คุณพ่อเป็นคนจีนอังกฤษค่ะ
ค่ะ ส่วนคุณแม่ก็คือคนไทย
คนไทยใช่ค่ะ
อ่านี่
นี่อุ้ย คุณพ่อน่ารักจังเลย แล้วพี่ทำลูกสาวคุณพ่อร้องไห้คุณพ่อว่าไงบ้างคะ
<laughs> คุณพ่อยังไม่รู้เลยค่ะ
เนี่ยคุณพ่อดูอยู่นุ้ย
คุณพ่ออาจจะรู้ตอนนี้แหละ
คุณพ่อดูอยู่จ้ะ
ภาษาจีนคุณพ่อว่าไงนะ
ภาษาจีน
<laughs> ไม่รู้
อังกฤษ ก็เหมือนจีเซลจริงๆคือได้มาเรียนรู้ภาษาไทยเพิ่มด้วยเหรอเผลอๆ
เออ
ใช่
อ่ะ
ใช่ไหมใน
ค่ะใช่
เนาะ
รายการ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่พี่ชอบความสัมพันธ์ของ ทุกคนนะ
อืม
ที่แบบว่าเป็นลูกทีม ทุกคนเลยที่แบบเหมือนกับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอ่ะ
อืมอืม
ค่ะ
เออ
ว่าทำงานด้วยกันเป็นทีมมันเลยต้องคุยกันเยอะครับ
ครับ
อือฮึ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแต่ละคนก็จะมีเวลาจำกัดมีหน้าที่อย่างอื่นอะไรเงี้ยแล้วเวลาเรามาคุยกันคือแบบ
ครับ
มันต้องจับมือกันแล้วอะมันไม่มีเวลามาแบบเอ๊ะฉันจะจับดีไหมอะไรเงี้ย
ใช่ ใช
อืมอื่ม
คืองานมันต้องไปแล้วคือมันต้องไปเลย
ค่ะ
ใช่ใช่
กับจีเซลล่ะคะ
ค่ะก็ <laughs> ใช่ค่ะ
กับเพื่อนๆ
คือแบบรู้สึกว่าพี่ๆคือทุกคนน่ารักมาก แล้วก็ช่วย support กันแบบดีมาก
เราได้อะไรบ้างที่แบบเพิ่มเติมมาจากการมาเข้าแข่งขันนี้
ก็เหมือนที่พี่เฟียสพูดค่ะก็คือที่หนูทำอยู่แล้วก็คือธุรกิจที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบเรียนเรื่องแบบภาษาธุรกิจของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องเรียนแบบวิธีใช่แบบขายของ
อืม อืม
pitch แล้วก็สามารถขายแบบต้องมี skill ที่แบบสามารถขายอะไรก็ได้อะค่ะ
อืมอืม
เนาะ
ใช่
ถูกไหมเอาจริงๆนะอย่างที่เมื่อวานเนี่ยคือพี่อ่านภูน่านี่ก็บอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะเราหลีกหนีการขายไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ว่าไม่เราไม่จำเป็นว่าต้องขายของนะแม้กระทั่งขายตัวเราเองเช่น
อืม
สมมติเราเป็นพนักงานอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้แบบหัวหน้าเลือกเราให้เราได้มีโอกาสในการทำงานนี้อย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการขายเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นเชื่อว่ารายการเนี้ยคุณผู้ชมที่ชมแล้วเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ไปด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะส่งแรงใจเชียร์น้องๆได้นะคะไม่รู้ว่ามรสุมของทีมไอซ์เนี่ยเทรนเนอร์ไอซ์เนี่ยจะผ่านพ้นไปหรือยังก็ต้องติดตาม
อืม ครับ ครับ
ทุกวันเสาร์นะคะ6โมงเย็นทางช่องวัน31นะคะแล้วก็สามารถตามเชียร์น้องๆได้นะคะน้องๆเขาจะมีการแข่งขันไลฟ์ขายของใน Shopee Live ด้วยนะคะซึ่งใครสามารถทำยอดขายสูงสุดได้เนี่ยก็จะได้รับรางวัลอีกด้วย
อืม
สามารถติดตามตารางไลฟ์ของน้องๆได้ทั้ง15คนค่ะทาง Facebook นะคะ SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขายด้วยนะคะ
ครับ
ตามดูได้เลยนะเอาวันนี้ขอบคุณเฟียนและจีเซลด้วยค่ะ
อืม ขอบคุณครับสู้ๆครับ